สวัสดีครับ ผมเอ็มธนูทองนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาให้เพื่อนๆนะครับ ได้มาดูรถ mu X สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ กับงบประมาณเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เรามาดูกันว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รถเดิมๆจอดนะครับ เน้นเลยนะครับ รถเดิมป้ายแดงจอด แต่งออกมาในมูลค่าเพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ได้อะไรบ้าง เรามาดูนะครับ อันดับแรกนะครับ ชิ้นแรกเราดูที่ภายนอกก่อนนะครับ ก็จะมีฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ ลาย เอฟ วัน นะครับ แบรนด์ เอ็ม ธนูทองนะครับผม ชิ้นต่อไปนะครับ จะเป็นครอบกระจกคาร์บอนนะครับ ชิ้นงานตัวนี้เป็นชิ้นงาน cover ครอบทับของเดิมนะครับ ไม่ใช่ของเดิมมาหุ้มนะครับ และต่อด้วยกันที่ล้อนะครับ ล้อ ที อี Off ศูนย์ ยอดแดงนะครับ แบรนด์นะครับ อ อาร์ อ Limited Part นะครับ อันนี้ ล้อตัวนี้นะครับ รับประกันสีผิวนะครับ หนึ่ง ปี รับประกันโครงสร้าง สิบ ปีนะครับ ต่อกันด้วยนะครับ ช่วงล่างของ Profender เรามาดูกัน รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น Queen Series Built-in Sub Tank นะครับ จะเป็นโช้คสี่ต้นนะครับ มีสปริงโหลดให้พร้อมนะครับ ก้มดูกันมาเลย โช้ค Queen Series บอกได้เลยครับ อันนี้ตรงรุ่นไม่ต้องแปลงนะครับ แล้วก็ยังเห็นสปริงสีแดงๆอยู่ อ่ะ แล้วก็มาด้วยท่อนะครับ บวกกับท่อสูตรเม้งซังนะครับ ปลายไทเทเนียมแท้ ดูด้านข้างด้วย โลโก้ด้านข้างมี มา แล้วก็มีฟังก์ชันนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลย รถตัวนี้นะครับ เป็นรถ มิว เอ็กซ์ เครื่อง สามพัน เราอยากที่จะแรงแบบไม่หมดประกันนะครับ นี่เลย กล่องคันเร่งไฟฟ้าแบรนด์ธนูทองนะครับ รับประกันอีกหนึ่งปีนะครับ มีสเต็ปคันเร่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม เดินหอบ ล็อกควัน และก็ยังแถมฟังก์ชันอีกหนึ่งฟังก์ชันคือฟังก์ชันการขโมยนะครับ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ สิ่งที่เราจะได้เพิ่มเติมคืออุปกรณ์หน้าห้องเครื่อง ปึ๊บ หน้าห้องเครื่องนะครับ เป็นชุดแทนท่อยางนะครับ เป็นไทเทเนียมแท้นะครับ สามท่อน อันนี้หนึ่งท่อนนะครับ อ่ะดูท่อนที่สอง กองเดิม ท่อนที่สามคือชิ้นนี้ ข้างล่างนี้ นี่ได้สามท่อนนะครับ อุปกรณ์จุกจิกนะครับ ฝาน้ำมันเครื่องไทเทเนียมแท้นะครับ นี่ อันนี้คือฝาเติมน้ำหม้อน้ำ ฝาปิดฝาหม้อน้ำ ปลอกรัดท่อหม้อน้ำ สองชิ้น แล้วก็เก็บรายละเอียดถึงตัวนี้ครับ ที่เติมน้ำยาแอร์ มา เรามาดูกัน นี่ชิ้นเล็กๆนะครับ สองชิ้นนะ นี่ รัดแบตนะครับ อันนี้ที่เติมที่ฉีดน้ำฝนนะครับ แล้วก็นี่ฝาปิดฝาน้ำมัน เอ่อ ฝาปิดฝาน้ำมัน power แล้วก็ไม้ค้ำไทเทเนียม อันนี้เป็นไทเทเนียมด้านนะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ แล้วก็มีเก็บรายละเอียดนะ มีพวกน็อตเนี่ยน็อต body น็อต body นี่น็อตสแตนเลสแหวนไทเท นี่หลายจุดอยู่หลายจุดอยู่ อ่ะ แล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับ อีก สองสาม ชิ้นแล้ว อันนี้คือฝาปิดนะครับ ฝาปิดฝาน้ำมันเบรกนะครับ ท่อสูตรเมื่อกี้คือเรามีตั้งแต่ยันคอเลยนะ คอลงไปเลย คอลงไปข้างล่าง แล้วก็นี่มีด้วยนี่ไอระบาย มีท่อไอระบายด้วย อะแดปเตอร์ครบ เล็กๆน้อยๆมีครบหมด แล้วก็นี่เลยครับ ที่กันหนูเข้าหรือปากกรองนะครับ อันนี้คือกรองอากาศกันพวกเศษชิ้นใหญ่ๆเข้าไปในเทอร์โบ อ่ะ แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งชิ้นสุดท้ายแล้ว อันนี้เป็นครอบโลโก้หน้านะครับ โอเค ขอดูโดยรอบหน่อย โดยรวม โดยรวม เข้าไปซูมเข้าไปนิดนึง เดินเข้าไปดูว่ามุมสูง เป็นอย่างนี้ อ่า แล้วก็มามุมด้านข้าง หล่อลงตัวนะครับ โอเค มาต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ ทรงรถคันนี้นะครับ สเต็ปนี้คือการโหลด การโหลดนะครับ โหลดหน้า สองจุดห้า นะครับ ด้านข้าง สาม นิ้วนะครับ เรามาดูทรงหมอบของตัวรถกัน ดูมุมทะแยงก่อน บอกได้เลยนะครับ โช้ครุ่นนี้นะครับ เป็นโช้ค Built-in Sub Tank นะครับ จะเป็นโช้คสำหรับพวกรถยุโรปนะครับ ซึ่งเราได้มาทำใส่รถ เอส ยู วี นะครับ เพื่อความนุ่มสบายนะครับ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ คือเป็นเซ็ตใหญ่เลย รถเดิมจอด คุณเอารถมา คุณจะได้สภาพรถแบบนี้ ครบถ้วนทุกอย่างนะครับ หรือลูกค้าที่แบบอยากได้เซ็ตต่ำกว่านี้นะครับ โทรมาเลยนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ สาม สอง สี่ นะครับ หรือติดตามนะครับ ช่องทางเพจร้านนะครับ เอ็ม ธนูทอง ศูนย์กระจายสินค้าภาษาไทยนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามผลงานร้าน เอ็ม ธนูทองด้วยนะครับ จะมีผลงานอัพมาใหม่เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ